เออแน่นอน นะยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันแบบ มือบางอาเปิดแนวตั้งซะแล้ว
นั่งกินเออ
เออบางอาเปิดแนวตั้งอะเดี๋ยวไม่คนชม
เออแนวตั้งก็ไม่ผือ เขาเล่นเขามาก่อนไอ้ก็เล่นรถก่อน
อืม ไม่คน สามคนแล้วบางอ่ะ
สวัสดีครับผมพวกพี่ๆวงการรถซิ่งทั้งหลายนะครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับนะเข้ามารับชมแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับคือผมเป็น เอฟ ซี พี่พี่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะสจนะครับโอมสายชิวนะครับพี่คนนี้บิดคือพี่เขาบินหลายช่องมากแต่เราก็ยังติดตามทุกช่องนะครับผมเป็น เอฟ ซี ตัวยงของพวกพี่ๆนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับพี่โอมสายชิวเขาบอกว่าเปิดสาขาใหม่ทอกนะครับปิดสายชิวทอกหมดปลายนะครับเจริญพันธุ์ทอกเจริญพันธุ์พี่ครับผมอยู่ภาคใต้นะครับพี่ช่วยมาเจริญพันธุ์แถวแถวบ้านผมหน่อยนะครับด้านนี้ไม่ค่อยเจริญพันธุ์เท่าไหร่นี่คันนี้นะครับ แซด เอ็กซ์ รถในตำนานที่พวกพี่ๆเขาบอกว่าหายากทางทางผมก็มีนะและผมขายทุกคันนะครับผมคนเข้ามาดูบ้างยังเลย
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคนนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับนี่วันนี้นะครับเป็นครั้งที่สองที่ผมไลฟ์สดในใน YouTube นะ นี่ แซด เอ็กซ์ นะครับคือ แซด เอ็กซ์ คือรถในตำนานแหละเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเลย แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวฝากคอมเมนต์ด้วยนะเป็นครั้งที่สองสำหรับไลฟ์สดใน YouTube นี่ แซด เอ็กซ์ นะครับบอกเลยฟิตจัด พอประมาณนะครับผมพอประมาณ แล้วก็ฝากนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพวกพี่ๆนะครับตอนนี้กำลังต้องการ ต้องการนะครับ เด็กขับรถผ่านแล้วมันเร่งเครื่องใส่นะครับต้องการสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับผู้สนับสนุนเราตอนนี้ขาดผู้ผู้สนับสนุนเยอะมากต้องการอยู่นะครับ แล้วก็นี่เป็นวิกเตอร์ทรงซิ่งนะครับ แล้วก็ เค อาร์ ท้ายเป็ดนะครับผมใครใครที่รู้จักพี่โอมพี่ไรก็ฝากบอกพี่ก็หน่อยช่วยมาเจริญพันธุ์แถวบ้านผมหน่อยนะครับเห็นว่าได้ข่าวว่าหารถซื้อรถนะครับพี่ครับมาต่อได้นะครับผม พี่โอมก็ซื้อหมดไม่ว่าจะอยู่ที่ใดพี่ครับช่วยมาเหมาหน่อยนะครับนี่ที่จอดเรียงเรียงรายอยู่นี่ขายหมดทุกคัน แล้วขอเปลี่ยนรองเท้า ไม่น่าหนา ตอนเก็บบ้านเลยเหรอ ไปมันเป็นรถหนึ่งร้อยกว่า
สามคนดูครับ
นะครับผมรอดีทำไรวะ
สามคนดูครับ
เออสามคนดูครับสามคนดูครับนะครับพวกพี่ๆนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วก็นี่เป็น เค อาร์ นะครับทรงซิ่งให้ดูรถนี่พาดูรถ เค อาร์ เครื่องซิ่งก็ขายนะครับแล้วก็ เค อาร์ อีกคันหนึ่งท้ายเป็ดสีดำก็ขายเช่นกันคันนี้เพิ่งมาถึงสดๆเมื่อกี้แล้วก็ เค อาร์ ท้ายเป็ดนะครับอีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ลงเนี่ยเลย นะครับผมแล้วก็ เค อาร์ ท้ายแบนอีกคันหนึ่งแล้วก็รถเด็ดแดดของไทยเราดิ
ของผมครับ
เออไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็ซีดีนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้นะครับรถเข้าป่ายางแล้วก็เซอร์โก้นะครับผมกำลัง
อืม
ลองไอ้นี่อยู่กำลังเก็บงานรายละเอียดอยู่นะ แล้วก็ด้านหลังมีทีมงานนะครับกับพี่ชายสองคน นะครับผมฝากเรื่องนี้นะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยไลฟ์สดไม่นานปกติผมไลฟ์สดอยู่ในเพจนะครับชื่อ MOTORCYCLE AUCTION เจอกันวัยรุ่นในเพจค่ำคืนนี้มันแน่นอนบาย
อยู่แล้วนี่
ลงเลย ค่อยๆโก้ไปเลย
ยูทูบ นี่ก็ทำเบอร์
ลงเลยไหม
นี่ครับ
เอาไม่ลงดิ
ทำไปเลย YouTube
นะครับผมลานไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม